เหมือนเดิม <laughs> เอาอีกแล้ว เดอะซีทะลอก <laughs> ใส่ไม่ได้บ่ สลิงมันแข็งเนาะ โอ้ แจ๋ว
เดินหน้าตรงๆ ไปก่อน ให้มันตึงก่อนเด้อ ให้มันตึงก่อนเด้อ
ต้องลากอีกสักรอบ ถึงจะพอใจ โอ้ มาตรฐาน
มีแต่คนว่าแกเนาะ ไอ้เราน่ะก็ชื่นชมอยู่เนาะ
เอา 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 ยังไม่ลืมปลดลูกเลย โอ้ แรงเกินปุยมุ้ย ได้ชนเล็กหน่อยได้เจ้า
เอาใหม่ เอาใหม่ เอา
ถอดลูกก่อน
ก็โดนดาว จะพังไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไม่มีใครด่าหรอกมีคนชม นี่ผมไม่แปลกใจเลยพี่ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆเลย ฝีมือล้วนๆเลย
ดูแล้วไม่ดึงอ่ะ พูดไปปะ ตอปเปอร์ตอปเปอร์
ถอดลูกก่อน
อันนั้นมี เรียบร้อยครับ เทเลย
เดี๋ยวเลย
เนี่ยลงไปที่เดิม
รออะไร
ที่เดิมแค่ตรงนั้นเลย
เออแล้วก็จมเหมือนเดิมอีกเด้อ
ไฮไลท์มันอยู่ที่พี่นะตอนนี้
<laughs>
ซีนนี้เป็นของพี่ล้วนๆนะพี่จะให้ใครแย่งนะ
ทาวัสลีนบอก
เออ โอ้น่าใช้ครับรุ่นนี้แรงจริงๆโอ้โห เอา โอ้ เม โอ้ ลบเด้อ
ยอดสุดยอด
เทอร์โบไม่กลัวกลัวเธอไม่เบรก ไป โอ้ก็บอกให้พอแล้วเออ แรงจริงๆเลย เออ <laughs> ยังไม่เปิดท้ายเลย
ยังหยาบ หายยังไม่เปิดเลย นู่นหลังหน่อยเนาะ
แรงจริงๆ
สมคำล่ำลือครับคันนี้ เอาเบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อย
ของแท้ โอ้